ยินดีต้อนรับสู่เรื่องเล่าสร้างปัญญาสำหรับวันนี้เราจะมาเจาะลึกจิตวิทยาแห่งการใช้คำพูดที่มีพลังในการชักจูงคนอื่น โดยที่พวกเขาไม่รู้ตัวเรื่องนี้เป็นหนึ่งในทักษะที่มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับคนที่ต้องการสร้างความเชื่อมั่นและความน่าเชื่อถือในสายตาของคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นในวงการธุรกิจความสัมพันธ์ส่วนตัวหรือการทำงานแบบทีมคำพูดที่แสดงออกอย่างฉลาดและมีศิลปะ สามารถสร้างความคล้อยตามและกระตุ้นให้คนอื่น รู้สึกถึงแรงบันดาลใจ ในการทำตามอย่างไร้ข้อกังขา และสำหรับจิตวิทยาของการใช้คำพูด ให้คนคล้อยตาม โดยไม่รู้ตัวนั้นมีหลักการหลายข้อที่น่าสนใจ ซึ่งเมื่อเข้าใจและฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง ก็จะสามารถนำไปใช้ในการสื่อสาร เพื่อให้บรรลุผลลัพธ์ที่ต้องการได้หลักการแรกในการใช้คำพูดให้คนคล้อยตามคือการสร้างความเชื่อมโยง และสร้างความผูกพันระหว่างผู้พูดและผู้ฟังโดยเริ่มต้น จากการสื่อสารที่แสดงถึงความเข้าใจในสถานการณ์ของอีกฝ่ายการที่ทำให้คนรู้สึกว่าผู้พูดเข้าใจและเห็นใจในความรู้สึกหรือสถานการณ์ที่กำลังเผชิญอยู่จะทำให้พวกเขารู้สึกสบายใจ และมีความมั่นใจในตัวผู้พูดมากขึ้น เช่น หากกำลังพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานที่มีความเครียดอยู่การเริ่มต้นด้วยประโยคที่แสดงความเห็นใจเช่น ผมเข้าใจว่าคุณกำลังเจอสถานการณ์ที่ท้าทายมากๆ จะทำให้เขารู้สึกว่าผู้พูดให้ความสนใจอย่างจริงใจ และพร้อมที่จะช่วยเหลือการใช้คำพูดที่แสดงความเข้าใจจะทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าตนเองไม่โดดเดี่ยว และทำให้ พร้อมที่จะรับฟังต่อจากนั้นอย่างเปิดใจอีกเทคนิคหนึ่ง ที่มีประสิทธิภาพในการสร้างความคล้อยตามคือการใช้คำพูดที่ชี้นำความคิดและความรู้สึก โดยไม่ให้ผู้ฟังรู้สึกว่ากำลังถูกชี้นำโดยตรงการใช้คำพูดเช่นลองคิดตามนะครับว่าถ้าเราทำแบบนี้จะส่งผลดีขนาดไหน หรือคนคิดว่าสิ่งนี้สามารถทำให้เราประสบความสำเร็จได้มากขึ้นไหมคำพูดที่แสดงถึงความชี้นำแต่ให้ความรู้สึกเป็นกลางจะกระตุ้นให้ผู้ฟังพิจารณาความคิดที่ผู้พูดเสนอและ อาจทำให้พวกเขาเริ่มเชื่อและรับเอาความคิดนั้น มาเป็นของตนเองเทคนิคนี้มีพลังมากในการสร้างความรู้สึกว่าผู้ฟังเป็นผู้ตัดสินใจเองโดยไม่รู้สึกว่ากำลังถูกโน้มน้าว ซึ่งจะทำให้การชักจูงมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากการชี้นำแบบละเอียดอ่อน การใช้คำพูดที่สร้างภาพลักษณ์ของความเป็นผู้เชี่ยวชาญและความน่าเชื่อถือก็มีความสำคัญไม่น้อยการทำให้ผู้ฟัง รู้สึกว่าผู้พูดเป็นคนที่มีความรู้และเข้าใจในเรื่องนั้นๆ อย่างแท้จริงจะทำให้ พวกเขาพร้อมที่จะคล้อยตามและให้ความเชื่อถือเช่นการพูดถึงประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อที่กำลังสนทนาเช่น จากประสบการณ์ของผมในการทำงานด้านนี้มาหลายปีผมพบว่า หรือผมเคยผ่านสถานการณ์แบบนี้มาหลายครั้งและพบว่าวิธีนี้ใช้ได้ผลจริงๆ การสร้างความน่าเชื่อถือผ่านคำพูดที่แสดงถึงประสบการณ์และความชำนาญ จะทำให้ผู้ฟังรู้สึกเชื่อมั่นและคล้อยตามได้ง่ายขึ้นอีกหลักการหนึ่งที่สำคัญในจิตวิทยาของการใช้คำพูดให้คนคล้อยตามคือการ ใช้คำพูดที่แสดงถึงความหวังดี และประโยชน์ที่ผู้ฟังจะได้รับจากการทำตามคำแนะนำของผู้พูดเช่นการบอกว่า ถ้าคุณลองทำแบบนี้ผมคิดว่ามันจะช่วยให้คุณทำงานได้ง่ายขึ้น และได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น การแสดงถึงประโยชน์ที่ผู้ฟังจะได้รับจะกระตุ้นให้พวกเขารู้สึกว่า การทำตามเป็นสิ่งที่เหมาะสม และส่งผลดีต่อตนเองมากกว่าการที่ต้องปฏิบัติตามคำสั่งหรือคำแนะนำแบบไม่มีเหตุผลเทคนิคนี้ทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าพวกเขากำลังทำเพื่อประโยชน์ ของตัวเองและมีแนวโน้มที่จะเชื่อฟังและทำตามอย่างเต็มใจ การใช้คำพูดที่แสดงความมั่นใจในสิ่งที่พูดก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่ง ที่ช่วยสร้างความเชื่อมั่นในผู้ฟังคนที่มีอิทธิพลในการสื่อสารมักมีทักษะในการพูดที่ชัดเจน และแสดงออกถึงความมั่นใจในทุกคำพูดการพูดอย่างชัดเจน และไม่ลังเลจะทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าสิ่งที่กำลังฟังนั้นเป็นความจริงและมีความน่าเชื่อถือตัวอย่างเช่น การใช้คำพูดที่เด็ดขาดอย่าง ผมมั่นใจว่านี่คือวิธีที่ ดีที่สุดที่เราจะสามารถทำได้ในขณะนี้ หรือผมเชื่ออย่างเต็มใจว่าสิ่งนี้จะนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ความมั่นใจในคำพูดของผู้พูดจะทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่า ตนเองกำลังฟังคำแนะนำจากคนที่เชื่อมั่น และมีความชำนาญจริง ซึ่งเป็นสิ่งที่ช่วยกระตุ้นให้พวกเขาพร้อมที่จะเชื่อฟังมากขึ้นอีกเทคนิคหนึ่ง ที่มีความลึกซึ้งในจิตวิทยาของการใช้คำพูดคือการใช้คำพูดที่สร้างความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม หรือความเป็นเอกภาพการทำให้ผู้ ฟังรู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ หรือการเปลี่ยนแปลงจะทำให้พวกเขารู้สึกภาคภูมิใจ และพร้อมที่จะมีส่วนร่วมตัวอย่างเช่น การใช้คำพูดว่า ถ้าเราทำแบบนี้ด้วยกันผมมั่นใจว่า เราจะประสบความสำเร็จได้ หรือเราทุกคนมีบทบาทสำคัญในการสร้างสรรค์สิ่งนี้ให้เกิดขึ้น การสร้างความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มจะกระตุ้นให้ผู้ฟังรู้สึกถึงความสำคัญของตนเองในสถานการณ์นั้นๆ และทำให้พร้อมที่จะทำตามหรือร่วมมืออย่างเต็มใจ การใช้คำพูด ที่กระตุ้นความรู้สึกถึงความมีส่วนร่วม และความสำคัญของผู้ฟังทำให้เกิดความรู้สึกภาคภูมิใจในตนเอง และรู้สึกว่าเขามีบทบาทในการทำให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้น การสร้างความรู้สึกว่าผู้ฟังเป็นส่วนหนึ่งของทีม หรือกลุ่มช่วยให้พวกเขาพร้อมที่จะลงมือทำตามโดยไม่รู้สึกว่าเป็นการบังคับ เช่นคำพูดว่าถ้าเราทุกคนทำงานหนักร่วมกันผมมั่นใจว่าพวกเราจะสามารถเอาชนะความท้าทายนี้ได้ การพูดแบบนี้ทำให้เกิดความรู้สึกของความผูกพันและกระตุ้น ให้ผู้ฟังรู้สึกว่าการทำตามนั้น ไม่ใช่เพียงเพื่อผลประโยชน์ของตนเองแต่เพื่อประโยชน์ส่วนรวม ซึ่งมักจะส่งผลให้พวกเขาพร้อมที่จะลงมืออย่างตั้งใจมากยิ่งขึ้นอีกหนึ่งเทคนิคสำคัญในจิตวิทยาของการใช้คำพูดคือการใช้ภาษาที่เน้นบวกเพื่อกระตุ้นให้ผู้ฟังมองเห็นค่าของความสำเร็จและเชื่อมั่นในสิ่งที่จะเกิดขึ้น เช่น การใช้คำพูดว่า ผมเชื่อว่าเรากำลังมุ่งหน้าสู่สิ่งที่ยอดเยี่ยม และเราจะไปถึงจุดนั้นได้แน่นอน หรือถ้าเราทำตามแผน นี้ผมมั่นใจว่าผลลัพธ์จะออกมาดีที่สุด คำพูดที่มีทัศนคติเชิงบวกช่วยสร้างความเชื่อมั่นในอนาคต และกระตุ้นให้ผู้ฟังมองเห็นเป้าหมายที่ชัดเจน การใช้ภาษาที่เน้นบวกจะทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าเขาสามารถเอาชนะความท้าทายได้ และรู้สึกมีกำลังใจในการลงมือทำการใช้คำพูดที่สร้างความรู้สึกของความเชื่อใจ และความน่าเชื่อถือก็มีความสำคัญในจิตวิทยาของการชักจูงคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแสดงความเปิดเผย และความจริงใจจะช่วยสร้างบรรยากาศที่ทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าสามารถไว้ใจผู้พูดได้ตัวอย่างเช่น การบอกกับผู้ฟังตรงๆว่า ผมเข้าใจว่านี่อาจเป็นความท้าทาย แต่ผมอยู่ที่นี่เพื่อสนับสนุนคุณและจะเดินหน้าไปพร้อมกับคุณ หรือผมยอมรับว่าอาจมีความยากลำบากแต่ผมมั่นใจว่าพวกเราสามารถก้าวข้ามไปด้วยกันได้ คำพูดที่แสดงความจริงใจ และพร้อมที่จะสนับสนุนจะทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าพวกเขามีพันธมิตร และทำให้รู้สึกปลอดภัย ซึ่งจะส่งผลให้มีความพร้อมที่จะทำตามโดยเชื่อมั่นว่า จะได้รับการสนับสนุนจากผู้พูดตลอดการเดินทางอีกเทคนิคหนึ่ง ที่มีความสำคัญในการสร้างความคล้อยตามคือการใช้คำพูดที่กระตุ้นความรู้สึกของการเติบโต และการเรียนรู้ ผู้ฟังมักจะรู้สึกตื่นเต้นและพร้อมที่จะทำตามหากเขามองเห็นว่าการทำสิ่งนั้น จะนำไปสู่การพัฒนาตนเองหรือการเติบโตในทักษะบางอย่างของเขาการใช้คำพูดว่านี่คือโอกาสที่คุณจะได้เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน หรือการทำสิ่งนี้จะทำให้คุณได้พบเจอสิ่งใหม่ๆ และพัฒนาตนเองอย่าง ก้าวกระโดดเป็นตัวกระตุ้นที่ทรงพลังในการสร้างความคล้อยตาม เพราะทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่า เขาจะได้รับประสบการณ์ใหม่ ที่มีคุณค่า และทำให้พร้อมที่จะลงมือ โดยไม่รู้สึกว่าถูกบังคับการสร้างความเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ผู้ฟังกำลังจะทำนั้นสอดคล้องกับคุณค่าและความเชื่อของพวกเขาเองก็เป็นเทคนิคที่ช่วยให้คนพร้อมที่จะทำตามได้ โดยไม่มีข้อกังขาตัวอย่างเช่น การบอกว่าการทำสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณเชื่อและคุณค่าของคุณอยู่แล้ว หรือนี่ คือโอกาสที่จะแสดงออกถึงความเชื่อและคุณค่าของคุณการสื่อสารที่สอดคล้องกับคุณค่าของผู้ฟัง จะทำให้ผู้เขารู้สึกว่าการทำตามเป็นสิ่งที่ถูกต้อง และทำให้รู้สึกพอใจกับการตัดสินใจที่จะลงมือทำเทคนิคอีกข้อที่สำคัญในจิตวิทยาการใช้คำพูดคือการสร้างความรู้สึกว่าสิ่งที่ผู้ฟังกำลังจะทำนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งใหญ่ เช่นการพูดว่า สิ่งนี้จะส่งผลต่อคนอื่นได้มากมาย หรือการทำสิ่งนี้จะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง การสร้างความรู้สึกของความสำคัญ และการที่ผู้ฟังมีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงบางอย่างทำให้พวกเขารู้สึกว่าสิ่งที่กำลังจะทำนั้นมีความหมาย และทำให้พร้อมที่จะลงมือทำด้วยความมุ่งมั่นทั้งหมดนี้คือเทคนิค จิตวิทยาของการใช้คำพูดให้คนคล้อยตามที่สามารถนำไปปรับใช้ในการสื่อสาร และการชักจูงคนอื่นอย่างมีประสิทธิภาพ โดยคำพูดที่แสดงออกถึง ความเชื่อมั่นความเข้าใจและความหวังดี จะทำให้ผู้ฟังรู้สึกมีความพร้อมที่จะทำตามโดยไม่รู้สึกว่าถูก บีบบังคับความเข้าใจในจิตวิทยาของการใช้คำพูดนี้ จะช่วยให้เราสามารถสร้างความน่าเชื่อถือ และความคล้อยตามได้อย่างเป็นธรรมชาติ และเป็นผลดีต่อการสื่อสาร ในทุกๆสถานการณ์เทคนิค จิตวิทยาของการใช้คำพูดให้คนคล้อยตามเหล่านี้ ไม่เพียงแต่ช่วยให้เราสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ยังช่วยเสริมสร้างความเชื่อมั่นความผูกพันและความน่าเชื่อถือระหว่างเราและผู้ฟังได้อย่างลึกซึ้งการใช้คำพูดที่แสดงความเข้าใจและหวังดีจะสร้างความรู้สึกที่ดี และทำให้คนพร้อมที่จะทำตาม โดยไม่มีข้อกังขาเมื่อเราเข้าใจจิตวิทยาในการใช้คำพูด และใช้มันอย่างถูกต้องก็จะสามารถชักจูง และสร้างอิทธิพลได้อย่างแท้จริง ทั้งในชีวิตการทำงานและชีวิตส่วนตัว